สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะข่าวเด็ด กับดิฉันภัทราพร ชริยสิทธิ์ เริ่มข่าวแรกด้วยการรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มีร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านบริเวณตอนล่างของแนวชายฝั่งประเทศเวียดนาม ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลาง ลักษณะนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณจังหวัดดังกล่าว ระวังอันตรายที่จะเกิดจากการฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมทั้งคลื่นลมแรงในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีความเสี่ยงที่จะมีความแรงสูงขึ้นอีก ขอให้ชาวเรือระวังการเดินเรือในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมพ่อค้ายาเสพติด ยาเสพติดจำนวน สองแสน เม็ด ยาไอซ์จำนวน ห้าร้อย กรัม ซึ่งเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดจากเรือนจำกลางคลองเปรม ในวันนี้จึงมีเจ้าหน้าที่ไปบุกตรวจค้นเรือนจำกลางคลองเปรม ติดตามรายงานข่าวกับคุณกฤษดาสุขแก้วได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณภัทราพร ตอนนี้ผมอยู่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ วันนี้ก็จะมีการตรวจค้นกันภายในเรือนจำนะครับ หลังจากที่มีการตรวจค้นไปแล้วที่ผ่านมาครับ เพื่อลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดภายในเรือนจำครับ ครับมูลเหตุในการตรวจค้นในครั้งนี้นะครับ ก็ได้สืบทราบมาว่ามีการสั่งจ่ายยาจากภายในเรือนจำแห่งนี้นะครับ ทางเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ พร้อมที่จะนำกำลังตรวจสอบและวางมาตรการ เข้าสกัดกลุ่มการค้ายาเสพติด กลุ่มนี้อย่างต่อเนื่อง จะพบถ่ายภาพกฤษดารายงาน
ขอบคุณคุณกฤษดาสุขแก้ว ต่อไปเชิญพบกับข่าวกีฬากับคุณจักรภพ เดชมาค่ะ
ขอบคุณครับคุณภัทราพร ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาชลบุรีสเตเดียม ซึ่งวันนี้ที่นี่มีการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี พบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่จะลงแข่งขันกันในอีกไม่กี่นาทีนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แฟนบอลของทั้งสองทีมกันเลยครับตามผมเลยครับ
สองหนึ่ง
ครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่จะชมการแข่งขัน
เอาแบบง่ายๆแจกง่ายๆแจกอะไรเป็น
แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เราตั้งใจนะครับที่เราจะมาเอาชนะนะครับครั้งที่สองกับบุรีรัมย์
ใครมีแบงค์อะไรก็ได้แล้วมีหมายเลขห้าเดินมาเลยค่ะ
ครับก็ตั้งใจมาเชียร์เต็มที่ครับ
รู้สึกไงครับครับ
มีแบงค์อะไรก็ได้แล้วมีหมายเลขห้าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมบีโกแจกทีเดียวห้ารางวัลนะคะ
วันนี้เราชนะเขามาครั้งวันนี้ต้องชนะเขาอีกครั้งครับ ครับรู้สึกศักดิ์ศรีครับ
รางวัลแรกเป็นเสื้อรางวัลที่สอง
ว่าวันนี้ทีม ชลบุรี เอฟ ซี นี่
อันนี้เก็บก่อน
วันนี้เรา
รางวัลแรกเป็นเสื้อ
ในนัดที่แล้วเรา drop
รางวัลที่สองเป็น
ผู้เล่นตัวสำคัญไปเยอะครับกะว่า
มีรางวัลไหน
นัดนี้จะต้องลงให้เต็มที่ครับแล้วก็เต็มทีมด้วย
รางวัลที่สี่กับห้าขอเป็นปุ๋ยอันนี้ก็ขอมาแจกอันหนึ่งไหมคะ
คิดว่าเราชนะแน่นอน
มากครับที่เสียสละเวลามาให้ครับ
ครับ
เราแจกทีเดียว
ครับพี่พี่รู้สึกยังไงครับที่มาชมการแข่งขันแมตช์ในวันนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้นเต็มที่เลยเพราะว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีครับ ถามว่ายังไงนัดนี้เราก็เต็มที่ครับ มาตาย จัดให้เต็มเลยครับสู้สโลงครับตอนนี้สโลงของเรา
แล้วคิดว่าทีมบุรีรัมย์จะเอาชนะคู่แข่งได้
ก็ถือว่าเราทำเต็มที่ครับ เรื่องชนะแพ้เนี่ยแพ้ชนะเราไม่เราไม่สนใจอยู่ที่ว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เต็มที่ ให้เกมมันมันที่สุดนะครับ
ครับผมครับก็ขอบคุณครับที่มากครับที่เสียสละเวลามาให้ครับ
ครับครับเดี๋ยวครับ
คุณเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ กับทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับ นะเทิดศักดิ์นะครับวันนี้ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มีความพร้อมก็ก็เต็มร้อยครับเพราะว่าเราเล่นในบ้านด้วยเราต้องการชัยชนะด้วย คิดว่าแต่ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่ก็เต็มที่ครับเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะเรามีหลายแมตช์ที่ต่อกันเราก็เต็มพร้อมอยู่แล้วสำหรับ
ครับ ก็ขอบคุณคุณเทิดศักดิ์ใจมั่นมากนะครับที่สละเวลาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับและนี่ก็คือคุณวิทยาหล่อคุณนะครับหรือโค้ชเฮง สวัสดีครับโค้ชเฮง
สวัสดีครับ
วันนี้โค้ชเฮงวางรูปเกมไว้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ ก็ คงต้องเล่นเอาสามแต้มครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องรัดกุมนิดนึงในเรื่องของ เอ่ออย่าเสียจังหวะสองง่ายๆ อย่าเสีย ลูกฟรีคิกอย่าเสียฟาวล์เยอะที่สำคัญ อย่าให้คู่ต่อสู้โต้กลับก็คงจะกดดันข้างหน้าให้ไวแล้วก็ เช็ค เอ่อผู้เล่นที่อยู่ไกลบอลเนี่ยต้องเช็ค ให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็อ่านเกมให้ดีแค่นั้น
ครับแล้วเรื่องความความฟิตของลูกทีม มีปัญหาการบาดเจ็บและติดโทษแบนโทษแบนบ้างไหมครับ
เอ่อวันนี้ก็จะมีผู้เล่นอย่าง สุธินันท์ผู้หอมคนเดียว ที่ติดโทษแบนนะครับ แต่คนอื่นก็คง ลงแทนทดแทนกันได้คงไม่มีปัญหาอะไร
และโค้ชเฮง วันนี้เตรียมความพร้อม ในการลงสนามมั่นใจเต็มร้อยไหมครับว่าจะเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้
เอ่อ คือ ปกติก็ มั่นใจทุกเกมอยู่แล้วนะครับเอ่อปัญหาก็คือจะกระตุ้นผู้เล่นอย่างไรให้เล่นตามรูปเกมที่วางแผนเอาไว้คือถ้าทำได้เนี่ย ชลบุรีเอาชนะสามคะแนนได้
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชเฮงมากนะครับที่สละเวลาให้สัมภาษณ์เราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้อง เก็บตัวของนักกีฬาทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในสนามกับคุณจักรภพเดชมากันต่อเลยครับ
หนึ่งรางวัลนะคะกับรางวัลนะคะตั๋วเครื่องบินบินไปกลับภายในประเทศ
ใครเชียร์ทีมไหนก็ส่งกำลังแรงใจไปเชียร์พวกเขากันนะครับ ส่วนผลการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไร ผมจะรายงานให้ทราบ และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศสดจากสนามครับ ธนาคมสายภาพจักรภพรายงาน
ขอบคุณคุณจักรภพ เดชมา ต่อไปพบกับข่าวบันเทิงกับคุณจุไรรัตน์ประสานค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณพัทราพร ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีหนึ่งกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีงานอำลาอาลัยอาจารย์นะคะ ผู้ที่เกษียณจากโรงเรียนนี้กันไปนะคะ แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีวง Tattoo Color นะคะ มาแสดงคอนเสิร์ตให้นักเรียนโรงเรียนนี้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะ แล้วเราจะพาเข้าไปชมภาพบรรยากาศนะคะว่า มันจะมันและจะสนุกแค่ไหนกันนะคะ กับวง Tattoo Color ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะที่ขึ้นไปเล่นข้างบน
จริงปกติเราโชว์เนี่ยเราโชว์กันประมาณยี่สิบกว่าเพลงใช่ไหมคุณดัต
ครับประมาณชั่วโมงสิบห้านาที
อ่า
ปกติแล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือมาที่โรงเรียนก็คงน้องๆคงไม่มีเวลามากขนาดนั้นเขาต้องไปเรียนกันต่อต้องกลับบ้านกับช่องฝนตกด้วยก็เล่นได้แค่เจ็ดเพลงแต่ว่าเจ็ดเพลงก็เป็นเจ็ดเพลงที่ดูอยากเหงื่อแล้วก็อัดเต็มกันทุกคนนะครับ
ก็เหมือนไปออกกำลังกายมาเมื่อกี้นี้เหมือนไปเล่นบาสมา
เล่น เล่นกี่นาทีก็เหนื่อยเท่ากันนะเอาจริงๆแล้ว
คือน้องเขาอยากเต้นด้วยไง
สายสายแรงจนเป็นศูนย์อยู่ดีอ่ะ
เล่น เล่นนาทีเดียวเล่นหกสิบนาทีเนี่ยเท่ากัน
ใช่
เพราะว่าเร่งนาทีสุดท้ายเร่ง
ใช่ ใช่ไม่
มันสโตรกกันแหละมันเร่ง
ไม่ไม่ไม่มันมันแบบว่าใช้ใช้เป็นศูนย์ใช้จนแรงมัน
โอ้ยมันคุยกันเก่ง
อ๋อคือ
หมดไปเลย
burn ทั้งหมด
เออใช้มันให้มันเยอะๆไปเลยแรงอ่ะ
ครับผม ก็จริงๆแล้วก็เต็มที่ทุกทุกงานอย่างที่บอกนะครับก็อย่างที่จำบอกก็อัดอัดไปวันนี้น้องเขาก็ร้องเสียงดังด้วยแล้วก็กระโดดสูงกันด้วยโอ้โหต้องแบบต้องอัดให้น้องเขาหน่อย
ใช่
ครับผม
แล้ว พี่ดิมฝากผลงานให้กับแฟนๆเพลง
ได้ครับก็ใครที่ชอบ Tattoo Color นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แทททูคัลเลอร์ นะครับหรือว่าเข้าไป Small Room เราก็ได้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สมอลรูมมิวสิก นะครับติดตามกันได้พวกเราเล่นกันเองเจอกันได้มีตารางงานนั้นด้วยมี เอ็ม วี ให้ดูมีเพลงให้ฟังสบายเจอกันครับ
ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก็ขอขอบคุณพี่ๆวง Tattoo Colour
ครับ
นะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ชีวิตต้องรอสักเสียหนึ่ง
ขอบคุณคุณจุไรรัตน์ประสานค่ะ ติดตามรายการเจาะข่าวเด็ดได้ทุกวันเวลาเดิม วันนี้ดิฉันภัทราพรโชยสิทธิ์และรายการเจาะข่าวเด็ดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ